สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ MellowPOP Showtime นะฮะและอย่างที่บอกเลยวันนี้เจอกับ
ครับ
INDIGO
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะจ๊ะเดี๋ยวให้ทั้งสามคนนะฮะทักทายแล้วก็แนะนำตัวกับพี่น้องชาว
ครับ
MellowPOP กันนิดหนึ่งเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมบู INDIGO ครับ
สวัสดีครับ ขวัญ INDIGO คร
นั
บ
ี่
สวัสดีครับดอนนัทสุดหล่อ INDIGO ครับ
นี่ ขอเริ่มใหม่ได้ไหม
แล้วปิดท้ายด้วยแบบว่ามีเขาเรียกมีคำพ่วงท้ายด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่ต้องบอกว่าจริงๆทั้งสามคนมาวันนี้ก็มาโปรโมทเพลงใหม่แหละเพราะว่ามีซิงเกิลใหม่ออกมา
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องซิงเกิลใหม่คุยเรื่องแบบว่าเขาเรียกว่า วิถีชีวิตช่วงนี้ก่อนดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เห็นหลายๆคนที่เขาผันตัวนะ
ครับ
จากการเป็นนักดนตรีไปเป็นนางเอกซะแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
อ่
นึกออกไหม
เขา
า
ทิ้งเพื่อนไปเป็นนางเอกไปเป็นนักแสดง
เขาใช่ครับว่าเป็นนางเอก เอ็ม วี แล้วฮะตอนนี้
ยังไงฮะคุณพี่
เป็นพอดีเป็นวงเพื่อนกันค่ะ แล้วเหมือนเขาแบบว่าอยากได้นักดนตรีที่แบบ
ค่ะ
ไปเล่นที่มันแบบ
อืม
ไม่ใช่นักแสดง
เนาะ
อืม
เขาก็เลยถามมาว่าเล่นได้ไหม
อ่าฮะคือเขาไม่มีงบเหลืออะไรฮะพี่นะ
ตอนแรก เขาไม่มีงบเลยเลย
เดี๋ยวรอกูก่อน
อะไร
เอาเอาความจริงดิ
เอาค่ะ
ไปเล่นมาได้เสื้อมาหนึ่งตัว เสื้อสามเสน
ถือว่าได้นะ
ได้
อ๋อเป็นเล่นแลกเสื้อ
นี่
แล้วก็
ไปเลย
พอ เอ็ม วี ถึงร้านปุ๊บ พาไปเลี้ยงบุฟเฟ่ต์หนึ่งมื้อ
ไอ้นี่ถ้าไม่ถึงร้านนี่อดกินเลยนะ
เอ้ยถือว่าโอเค
อดกินถ้าได้แค่นี้ได้แค่นี้จริง
เออแต่ว่าสุดท้ายก็คือเห็นบอกว่าแฟนๆเนี่ยเข้าไปดูก็
ๆอืม
feedback ดีนี่ใช่ไหม
ค่ะ ก็ดีใจ
แล้วตอนตอนตอนไปเล่นรู้สึกไงบ้างครับมันมันแปลก ไปจากการที่เราเป็นนักดนตรีในทุกๆครั้งไหม
เขิน พอเราเล่นดนตรีเราไม่เขิน แต่พอเราไปยืนอยู่คนประมาณสิบคนมันดูเราเพื่อจะร้องไห้อะมันมันเขินอะ
โอ้ย แต่เธอก็ทำได้ดีนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอางี้ดีกว่าถามถามเขาเรียกว่าถาม
เขาดูหรือเปล่าไอ้สองตัวเนี้ยมาดู
ได้ได้ดูไหมฮะได้ดูไหมฮะทั้งสองคนได้ดูไหม
ดูดูครับดู
ดูเหรอดู
ครับดูดูดูผมดูอยู่แล้ว
ดูเรื่องอะไร
อะ
นี่หนังอะไร
อะไรอะไรอะไลออนอะไรสักอย่าง
เนี่ยเห็นไหม
ดูครับดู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 เพราะว่าติดตามพี่ขวัญอยู่แล้ว
ดูดู ใช่
แล้วคอยดูคอยดูว่าเฮ้ยเล่นยังไงฉาก
โคตรโม้เลย
ภูมิเอางี้ดีกว่าภูมิใจไหมตอนเด็กอะ
โห นั่นผมภูมิใจอยู่แล้วฮะ
ผมร้องไห้อ่ะ
ใช่ร้องไห้นะ
เล่นดีเหรอ
อ่ะแป๊บปุ๊บปุ๊บฝุ่นเข้าตา
อะไรคือเอาจริงๆคือแสดงว่าดูแหละแต่ทำเป็นแบบเออชื่นช
ดูดู ทำทำทำเชิงทำใช่ใช่
ม
เขาไม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กัน
ครับก็ ครับ
จริงเหรอไม่เคยมีแซวไม่เคยมีอะไรเลยเหรอ
จริงไม่เคย ถึงถามว่ามันดูกันหรือเปล่าหรอ
ผมกลัวเขาเขินผมแซวเลย
ใช่ใช่แซวแซว
แต่จริงๆดูจริงๆดู
ดูครับดูครับเพราะว่าเพราะว่าผมก็เป็นเพื่อนๆกับพี่ พี่เอกอะไรอยู่แล้วก็แชร์เขาก็แชร์มาแชร์กันมาอะไรเงี้ยก็ดูอะดูดูดู
อ่า
เออเออแต่แต่
เห็นบอกว่าเล่นแบบเอ้ยร้องไห้อะไรแบบโอ้โหทำได้ไงวะแบบ
เออ
มีใครหยิกก้นหรือเปล่าหรืออะไร
คิดถึง คิด เอาจริงๆนะคิดถึงพวกมึงสองคนแหละเลยร้องได้ขนาดนั้น
อ่ะฮะ
ขอโทษ
ปกติคือเขาเรียกว่าอยู่เวลาเราไปไหนเราไปด้วยกันสามคน
ขอโทษ
ใช่
แต่อันนั้นคือเราไปทำงานคนเดียวเราก็รู้สึกว่าเงาเงาหน่อย
ใช่ ดึง
อ่ะอ่ะกลับมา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 คุยถึงเรื่องเพลงปัจจุบันดีกว่าเอางี้
อ่ะมา
อ่า
เออเพลงของเราเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ใครเจ็บกว่ากัน
ใครเจ็บประกันค่ะ
ใครเจ็บกว่ากัน
ครับผม
เป็นเพลงที่ อกหักอีกแล้วแตกแตนอีกแล้วใช่ไหมเป็นเพลงอกหักอีกแล้วแตกแตนอีกแล้วแต่ว่าเห็นบอกว่ามีแบบปล่อย
แปดครับ อ๋ออ๋อ ใช่ครับ
เอ็ม วี อะไรออกมาแล้วด้วยคอนเซ็ปต์เพลงนี้คือเป็นยังไงครับประมาณไหนฮะ
เรียบร้อยฮะ
สุดหล่อตอบสิสุดหล่อ
สุดหล่อสุดหล่อให้สุดหล่อตอบด้วยครับ
อ่าพี่โดนัทเชิญครับ
คอนเซปต์เพลงนี้แหละครับ เราสามารถขึ้นแฮชแท็กได้เลยว่าทีมคนบอกเลิกครับ INDIGO อยู่ฝั่งทีมคนบอกเลิกครับ
นี่อ่าใช่ถูกถูก
ว้าย
คือคนที่ถูกบอกเลิกอ่ะ เราได้ยินเรื่องราวเขามาเยอะแล้ว มีคนนำเสนอเยอะแล้วว่าแบบเอ้ย
อ่ะ
ถูกบอกเลิกเสียใจ แต่ไม่เคยมีใครไปถามเลยว่า คนบอกเลิกเสียใจหรือเปล่า
เออ
อ่า
เออ
บางทีคนบอกเลิกเนี่ยกว่าจะตัดสินใจพูดประโยคนี้ออกไปอ่ะ
ใช่
เขาต้องคิดคิดแล้วคิดอีกนึกออกปะ
ใช่ครับ อย่างอย่างในเนื้อเพลงเราเลยเปิดมาก็แบบฉันพยายาม เชื่อเถอะว่าฉันพยายาม
เออ
คือพยายามจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอด
ฉันพยายามแล้ว
ฉันพยายามแล้วแต่ว่าเธอนั่นแหละที่ไม่ได้อยากไปต่อ แต่เธอไม่พูดมันสักที
ฉันเลยต้องเป็นคนยอมพูดซะ
ใช่
อ่า
เอง
เป็นคนบอกเลิกเอง แต่ว่าเราก็เจ็บนะที่เราบอกเลิกไม่ใช่ว่าเราไม่เจ็บ
โอ้ย
เราไม่ได้อยากบอก
เป็น เหมือนเป็นอีกการมองในมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งเนาะของของของคู่รักที่แบบมันไปต่อด้วยกันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ครับ
ใช่
ก็เลยเป็นเพลงนี้ออกมา
ใช่
อยากรู้ค่ะพอดีไปนั่งดู เอ็ม วี มาและ เอ็ม วี ค่อนข้างหักมุมมากๆอันนี้ต้องบอกตรงหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะถ้าเกิดว่าไปดูแล้วเดี๋ยวหาว่าฉัน spoil นะ
อ่า
อ่า
แต่คือใน เอ็ม วี ค่อนข้างหักมุมว่าอยากรู้ว่าไอเดียของเพลงนี้กับไอเดียของ เอ็ม วี คือพี่ๆทั้งสามคนมีส่วนร่วมด้วยไหม
โอ้โหผมพวกผม ออกมาสองสามวิ
เนอะ
คือคือหมายความว่าเราได้มีไอเดียใส่ลงไปด้วยถูกไหมฮะ
คือตอนประชุม เอ็ม วี พวกเราอยู่ด้วยตลอด
ใช่ใช่
กับกับทีมค่ายแล้วก็พี่จักผู้กำกับเขาก็จะนำมาเสนอว่าเออมันเป็นแบบนี้ดีไหมมันเป็นแบบนั้นดีไหมแต่
เออ
อืม
ว่า
อืมอืมอืม
มันมันพลิกตรงที่เออเรามองไม่เห็นมุมนี้มองไม่เห็นมุมในสิ่งที่ผู้กำกับสื่อสารว่า แล้วถ้าเป็นคนที่เขาไปแล้วเรา เราแบบ จะบอกเลิกยังไงอะแล้ว
อืม
เออ
สรุปคนไปหรือคนอยู่เจ็บกว่ากัน
เฮ้ยมันแบบมันลึกมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจป่ะเพราะบางทีคนนั่งดู เอ็ม วี มันอาจจะยังไม่ได้เข้าใจว่าสิ่งที่อยากจะสื่อสารจริงๆคืออะไรอะไรเงี้ยแต่พอมานั่งนั่งฟังมันลึกกว่าที่เราแบบได้นั่งดูจริงๆอีก
ใช่ใช่
อื
ด้วยอะไรเงี้ย
ม
เออ
หวานเจี๊ยบเลยนะ
แซวตากล้อง
<laughs> ครับครับครับโทษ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 ทีครับโทษที
มีการแซวตากล้องหลังหลังกล้องกันด้วยอ่ะอยากรู้เห็นบอกมีมี เอ็ม วี หนึ่งคือเป็น parody
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้คืออันนี้คือทำไมทำไมเราถึงทำอันนี้ออกมา
ผมก็ไม่รู้ใครครับผมให้ผมทำทำไมทำไมฮะ
เป็นความสะใจของทีมงานในค่ายผมครับ บอกว่า
<laughs> ใช่
เออ
ไหนไหนไม่หรอกจริงๆอ่ะเราเห็นนักแสดงอ่ะแสดงกันแบบเอ้ยหลายเทคแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เนี่ย ยังไม่ได้สักที เดี๋ยวดูพวกพี่
อ๋อเป็น feel ว่าอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู
เดี๋ยวเล่นให้ดู
ใช่ใช่เพราะว่า
น้องเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ใช่
เอาจริงก็พวกผมก็แสดงได้เออพี่ขวัญนี่ก็เป็นนางเอกมีไปแล้วเห็นไหม
อ่าถูกต้อง
อ่า
มันก็
เขาเป็น
มันอยากจะแสดงให้เด็กๆเขาดูบ้างเฮ้ยวิธีการทำงานแบบ
อ่า
professional อ่ะเขาทำ
เอออะไรเลยนะ
professional
professional
ทิสาดู
เออ
ให้ทิสาดูที่ดูพี่เล่นดูพี่
ทิสาดูลูก
ใช
เล่น
่
เออ
ก็ออกมาเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ใช่ครับ พอเล่นจบไปหนึ่ง
ครับ
take เท่านั้นแหละเขาบอกเขาบอกโอ้โหยกนิ้ว
เออยกนิ้วนิ้วนิ้วโป้งอะครับ
อืม เขาบอกทำทำไมเนี่ยเสียเวลามากเลยไปไปไป
ใช่ครับ
อันนั้นคือทำในวันถ่ายทำ เอ็ม วี จริงๆปะ
ใช่ครับทำ
ใช่ครับใช่ครับ
เทคเดียว
วันเดียวกันเลย take เดียว
take เดียว take เดียว
คือเหมือนแบบขอลองสักเทคอะวะ
เออใช่
ใช่ใช่
อ่าอยากรู้
แล้วเป็นไง
คือ เอ็ม วี นี้มันเป็น long take
อ่ะฮะ
อืม
แล้วนักแสดงอ่ะเขาเล่นมาหลาย หลายเทคแล้วอะแบบสิบกว่ารอบอะ
เอาสิบรอบใช่
ก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่ง
เขาพอเขาเสร็จกองแล้วอะได้แล้วจบได้
ใช่
อ๋
เลิกช็อตแล้ว
ใช
อเราก็เลย่แบบว่าลองดูหน่อย
ใช่ขอลองดูหน่อยตอนแรกนี่เขาจะเป็นนางเอก
เออ
ใช่ตอนแรกผมจะแสดงเป็นเป็นทีผมอยากเป็นทิสา
เขาอยากเป็นนางเอก
ทิส
แล้ว
ขวัญน่ะอยากเป็น
า
ผมว่าจะผมว่าจะใส่
พระเอก
ใช่
วิกหาวิกมาใส่แต่เขาไม่มี
อ่าอ่า
เขาไม่ยอม
ก็เลยอ่ะอ่ะก็ได้เป็นพระเอกก็ได้อ่ะเล่นไปตามบทเข้าไปอะไรเงี้ย
นั่นปลาจานข้าวทิ้ง
นี่ปลาจานข้าว
โอ้โห
ปลาอย่างแมน
คือตอนแรกในในในสคริปต์อะค่ะเขามีคำถามให้หนูถามว่าทำไมถึงต้องเป็นทิสา พอได้ดู parody ก่อนไม่มีถามคำถามนี้แล้ว
อ่ะที่จบแล้ว
บอกอ๋อที่มันควรจะต้องเป็นทิสาเพราะมันมี
จบแล้ว
parody มาให้ดูแล้ว ว่ามันควรจะเอาคนอื่นมาเล่นจริงๆไม่แต่จริงๆอันนี้คือติดตลกไหม
ใช่
ไม่ควรเอาคนอื่นมาเล่นจริงๆ
ถ้าพี่ขวัญอาจารย์ถามจริงๆอันนี้คือเราเล่นติดตลกถูกป่ะ
คือตอนแรกอะพวกเราจะ
ตลก
จะ
เราจะ
เป็นแค่
จริงจังไหมจะจริงจังไหม
จริงจัง
จริงจังแต่ขวัญน่ะจริงจังไม่ได้เพราะไอ้สองคนนี้แหละแบบ
อ๋อ
อยู่กันไม่เคยมันต้องมานั่งกอดมาจูบกันไม่มี
ดูดิ
ดูดิ มันไม่ใช่
แสดงว่าตอนแรกเลยคือตั้งใจว่าฉันจะทำให้เทคเนี้ยมันเป็น
ฉันจะเล่น
ใช่
จริงจัง
ใช่แบบ เนี่ยแล้วไอ้บูต้องเข้ามากอดไอ้โดต้องเข้ามากอดแต่ขวัญทำไม่ได้
แม่ก็อยากจริงจังนะแต่ว่ามันเล่นไม่ได้มันไม่
มันไม่ได้ตั้งแต่พระเอกตื่นแล้วอะ
ใช่ แล้วรูปที่เขาถ่ายอ่ะขวัญไม่เห็นมาก่อนรูปเนี้ย รูปที่
รูปนี้รูปนี้ฮามาก
ห่างจริงขวัญไม่เห็นแล้วไอ้ที่ไอโดเขาเดินมาชูนิ้วอ่ะว่าก็มาเห็นพร้อมกัน
ได้
คนตายอะไรบ้าตายบ้าเลย
คนบ้าอะไร คนตายอะไรมายกนิ้วยกนิ้วให้คนตายอะไร ดูเดี๋ยวแล้วดูหน้าผม
คือโคตรเลิศอะ
ตายแบบใด
เออ
ไม่แต่คือเอาจริงๆนะหลายๆคนได้ดูไอ้ตัว parody ตัวเนี้ยแล้วเขาก็มาคอมเมนต์กันนะว่าถ้าเอาไปใส่ในตัว เอ็ม วี จริงๆมันก็อาจจะเป็นอีก mood หนึ่งเลยนะ
อ่าอาจจะใช่อาจจะ
อย่าเลยพี่เจมส์
อย่าเลยเหรอ
ใช่ใช่เพลงเขาจะไม่ฟังเพลงอ่ะทีนี้
ไม่น่า work เนาะ
ไม่น่า work แล้วทีนี้
โอ้โห
เออ
โอ้โหแย่มากเลยช็อตนี้
แล้วนางเอกคือไม่รู้จะขำหรือจะหัวเราะดี
โอ้มัน
ใช่
ไม่รู้
ตลกมากอะตอนเล่น
พี่ขวัญก็ขำใหญ่เลยผมก็แกล้ง
เออเออ
คือ
แล้วผู้กำกับเขาจริงจังมาตลอด
ใช่
ใช่
อะ
ใช่
แล้วนี่คือ take สุดท้ายของเขาอะ
ใช่
ใช่คือคือเขา
เข้าใจปะก่อนปิดกองอะ
ปิดกอง
คือเขาคือเขาบอกว่าปิดกล้องเอ้ยเลิกกล้องพวกเราบอกเฮ้ยขอเทคนึง
เออ
แล้วก็แบบถ่ายเสร็จปุ๊บเขาบอกทำทำไมวะเนี่ย
เออ
แล้วต้องเซตต้องอะไรทุกอย่างเหมือนจริงนะ
ใช่เหมือน
ใช่
อ่า
จริงเลยทุกอย่าง
ต้องทำทุกอย่างแสดงให้เหมือน
ใช่
เออ อ่ะ
แล้ว
แต่
นั่นแหละ
แล้วตอนแรกอ่ะผู้กำกับคิดว่าเทคเนี้ยซ้อม
เอาจริง
ใช่พวกผมบอกว่าไม่เอาเอาอันนี้
แล้วก็เอาไปใช้จริงๆด้วยอ่ะ
เอาใช้อันนี้เลย
ไม่ไหวหรอก
โคตรเลิศอ่ะแต่เอาจริงๆเมื่อกี้นั่งดูนะนั่งดูก่อนเข้ารายการตัวที่เป็น parody ตอนแรกดู เอ็ม วี มาแล้วพอมาดูตัว parody อ่ะนี่ชอบนะ
อ้าวเห็นไหม
จริงเหรอ
เออนี่ชอบ
สะอึกสะอื้น
นี่ชอบนะมันดูวุ่นวายหมดเลยอ่ะมันสามารถเจว่ามันสามารถเป็นเป็นเป็นมันสามารถเขาเรียกอะไรดี
มันดูวุ่นวาย
present วงเราได้ดี
อ่า
แล้วทีสาเขาเดินก้าวเดียวใช่ไหมถึง
ว่า ใช่
อืม
ขวัญนี่ต้องสองก้าวของทีสาแล้วมันก็เลยวิ่งไม่ทันกล้องเลย
อ่า
อ๋อเป็น long take อ๋อเพราะจริงๆ เอ็ม วี ทั้งหมดเป็น long take
ลองเทคหมดเลย
ลองเทหมดเลยครับ
แสดงว่าตอนขายไอเดียก็บอกเลยว่าเป็น long take หมดเลย
ใช่
คือพี่จักอะ
ครับพี่จักอืม
ถ่ายให้พวกเราตั้งแต่ถ้าฉันเป็นเขา
อ่ะค่ะ
เส้นบางๆยอม
อ่า
อืม
โอ้โห
แล้วก็แผล
หลายเพลงมาก
คือถ่ายมาเยอะมากหลาย เอ็มวี
ถ่ายเยอะมาก
ซึ่ง
มาก
เส้นบางๆกับถ้าฉันเป็นเขาเป็น long take
ทั้งหมด
ทั้งหมดแล้วเขาก็เลยเอามาใส่ใน
อ่ามันก็เป็นอีกลายเซ็นหนึ่งของ
ในเพลงนี้
INDIGO นะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือตอนนี้เราต้องขึ้นต้องต้องเลิกขึ้น
อ่ะ
insert ที่มีการส่งนิ้วให้เพื่อนได้แล้ว
<laughs>
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น เอ็ม วี จริงแทน
เออ
เออ
ก็
เอาทีวีจริงบ้างดีกว่า
อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเอ็ม วีจริงนั่นแหละเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าอันนี้คือ เอ็ม วี จริงนะฮะ INDIGO จริงจังนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่เล่น
ครับ
เอ่อ
ๆเอ็ม วี จริงเราก็มี
คือคน switcher เขาชอบแหละ
อ่า
เขากดไปเรื่อยแหละ
ไม่แต่ว่าอยากอยากรู้ว่าไอตัว เอ็ม วี จริงเนี่ยทำไมต้องเป็นที่สา
ก็ก็จริงๆแล้วผมรู้จักทิสานะครับก็เป็นงานส่วนตัวรู้จักโดยที่แบบว่าก็ไปอยู่ในแบบกลุ่มเป็นรุ่นพี่ที่เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็พอดีแบบเห็นทีเขาบอกว่าอยากมาเล่น เอ็ม วี INDIGO
อ๋อ
เออผมก็เอ๊ะ เอ็ม วี ไหนดีนะไอเพลงที่แล้วก็เพลงเป็นผีดูดเลือดก็ไม่อยากให้น้องมาเล่น
เออ เข้าใจเข้าใจ
มันก็ไม่มีอะไรให้เล่นอะไรเงี้ยพอมาเป็นเพลงนี้ก็เลยเออผมว่าน่าจะเหมาะสมแล้วก็ดูบทมันก็น่าจะเหมาะเขาก็เป็นนางเอกแบบดราม่าอยู่
กับเขา
อ่าเขาก็เป็นตัวแม่ของ
แล้วอะไรเงี้ย ตัวแม่อยู่แล้วในวงการอยู่แล้วก็เลยแบบทีช่วยพี่หน่อยแล้วกันอะมาเล่นพี่หน่อยทีก็ตกลงเลยก็แบบมาเล่นให้เลยครับ
ในการแสดงเหมือนกัน เพราะมันต้องสวิตช์อารมณ์
ใช่มันใช่
เดี๋ยว
ก็ต้อง
ใช่
ยิ้มเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยว
เป็นเขาจริงๆ
ต้องเป็นเขาจริง
ร้องไห้ แล้วก็เป็น long take แล้วออกมาได้สวยงามมาก
ๆใช่ครับ
เนาะเนาะตอนดู เอ็ม วี ครั้งแรกหลังจากทุกอย่างมัน final เสร็จสิ้นรู้สึกไงบ้างแต่ละคน
ก็รู้สึกว่าเอาพวกผมไปอยู่ใน เอ็ม วี ทำไม
ไม่ต้องไปก็ได
พี่โด
้
พี่โดเหมือน
อันนี้ก็อันนี้ก็ความในใจล้วน
ไม่ต้องไปไม่ไม่ได้อยากออกอะไร
คือ
ๆใช่
คือเรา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 พูดคำนี้กับผู้กำกับตั้งแต่วันแรกที่ถ่าย
ว่าให้เขาเล่นของเขาไปเลย
ใช่ให้
เรามีหน้าที่แค่ร้องพอ
เออให้เขาจบเอ็มวีไปเลยไม่ต้องมีเรา
เออ
แล้วก็บอกพี่จักไว้ว่าถ้าเราไปสัมภาษณ์ที่ไหนเราจะพูดอย่างนี้แหละ
ก็ได้
ว่า
ว่าเอาพวกผมไปทำไม
เพราะเราออกมาตอนท้าย
ใช่เราออกมาตอนท้าย
ท้ายสุดเลยใช่
ออกมาตอนท้ายสุดเลย
นัดหกโมงพวกเราต้องตื่นตี
เออ
เออ
ห้าเพื่อเดินทางไปแต่งหน้าหกโมงซ้อมเสริมอะไรกว่าจะได้ถ่ายบ่ายออกสองนาทีไม่สองวินาที
สองวินาทีเดินมาเบอร์เบอร์
เบอร์เบอร์
เบอร์เบอร์มาเลย
ถ้าเผลอจามนี้ไม่จำไม่ได้แล้วใครออกมาบ้าง
ใช่
ไอ้นี่เขาโกรธเนี่ย
เออ
ผมก็ผมน้อยสุดแล้วในนี้แทบจะไม่เห็นผมเลยด้วยซ้ำเพราะผมเป็นคนปิดประตูตอนสุดท้ายต้องรอดูแค่มีหน้าที่ปิดประตูอย่างเดียว
airtime ผมเยอะกว่า
เอ็นดูเออเพราะอันนี้มีมีเดิน
เขาต้องเดินเขาต้องเดินไง
ใช่
อันนี้มีเดินหน่อย
นี่เขาก็เดินเนี่ยเขาก็เดินมากันสองคนอ่ะผม
อันนี้เดิน อันนี้เดินอันนี้เดินอันนี้
ไม่เดินเลย
ผมยืนปิดประตู
ใช้คำว่าเป็นแงบซีน
อ่า
เป็นซีนแบบเป็นแงบซีน
ใช่เป็นอะไรประมาณนั้นฮะ
แล้วมีเงียบซีนมีครึ่งหน้า
อืม
อ่า
เออให้
มีฉาก
โอ้โ
แต่ว่าเอาจริงๆ
ข้าง
ห
ก็ก็ก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี ที่สมบูรณ์แบบ
ใช่
ใช่ครับ
แล้ว
ครับ
ดีฮะ
ก็บอกมา
ถ้าถ้าในเรื่องอารมณ์หรือว่าในเรื่องแบบเรื่องราวที่พี่จ๊ากผู้กำกับเขาขายมาต้องการจะสื่อสารคือมันมันเกินกว่าที่ตัวเพลงเราเราคิดไว้เพราะว่าเราคิดแค่มุมมองของคนสองคนแต่ว่าเขาคิดออกมาแบบว่าเฮ้ยไหนลองคิดดูว่ามันถ้ามันเป็นความรักที่แบบคือการบอกเลิกอ่ะเราจะแบบชั่งน้ำหนักกันเสมอว่าใครเจ็บกว่าแต่ทีเนี้ยเขาแบบเจาะลงไปเลยว่าจริงๆคนบอกเลิกอ่ะ
อืม ต้องการจะสื่อสารออกไป ค่ะ อืม
อาจจะเป็นคนที่แบบเจ็บที่ที่สุดเพราะว่า
เจ็บกว่านะเออ
บอกเลิกอ่ะไม่ใช่ว่าไม่รักแต่ว่าอย่างใน เอ็ม วี คือคนหนึ่งอ่ะเขาไม่อยู่แล้วแล้วชีวิตของคนหนึ่งอ่ะต้องเดินหน้าไปต่อจะทำยังไงเราก็รักนะแต่แบบเขาไม่ได้
อืม
อืม
อยู่บนโลกใบนี้แล้วอ่ะ
เข้าใจ
ใช่แล้วก็ลองสังเกตดีๆว่าหรืออาจจะเป็นคนที่มาปลอบหรือเปล่าที่เจ็บที่สุดเพราะสุดท้ายแล้วตัวผู้หญิงเองก็ยังรักในคนเก่าอยู่
อืม
อืม
นี่ไง
มาก
อืม
มันลึกซึ้งนะ
ลึกซึ้งครับ
ๆใช่
เพลงเนี้ยแล้วหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นเพลงที่แบบเขาเรียกว่าเป็นเพลงอกหักที่สุดโต่งมากๆของ INDIGO อีกเพลงหนึ่ง
ครับ
ที่หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ปั่นวิวกันอยู่ตอนนี้
ใช่
ใช่ครับ
เห็นว่าใกล้จะล้านวิวแล้ว
ค่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับต้อง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ดีใจไหมคะ
ฝากครับโอ้โหดีใจฮะ
ดีใจค่ะ
เออ feedback ดีเนาะทำเพลงออกมาทำงานออกมาแล้วมีคนชอบเราก็
ครับ
happy
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ได้เข้าไปตามอ่านคอมเมนต์บ้างไหมฮะ
โอ้โห
เออเรื่อยๆ
นี่
เป็นไงครับพี่โด
เลยครับเรื่อยๆ
ชอบมาเล่า
เป็นไงฮะ
เลยครับ
ให้เพื่อนฟัง
โอ้โห feedback ดีมากเลยครับเปิดเปิดมาแบบนั่งอ่านประมาณสิบคอมเมนต์เลยนางเอกสวยมาก
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
เล่นได้ถึงอารมณ์มากเลยครับผมแล้วก็ชอบมากเลยเพลงเพราะมากเลย
ใช่ ใช่ อ่าใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งพี่สามคนเขาเป็นตัวอะไร
พี่สามคนเขาโผล่มาจากไหนในเรื่องเนี่ยเขาเป็นตัวอะไรในเรื่อง
ใช่เล่นอะไรเป็นอะไร
ใช
คือถ้าสมมติว่า
่
เป็นอะไร
เป็นเพลงที่อ่ะมันมีตัดมาท่อนยืนเล่นดนตรีก็จะยังเข้าใจว่ามันมีการตัดสลับแต่อันนี้คือเหมือนเป็นเจ้า
เออว่าไปอย่าง ใช่ ใช่
เป็นอะไร
ที่
ใช่
เออเหมือนเป็นอะไร
เหมือนเป็นเจ้าที่เดินลอยๆอยู่ในห้อง
ใช่
นี่นี่เป็นเจ้าที่
เหมือนแบบ ไอ้นี่แบบไอ้นี่ซ่อมแอร์อยู่ข้างหลังเดินออกมาไอ้นี่ซักผ้าเข้าออกมา
เออ เออ
เป็นเมดเป็นเมด
จากห้องน้ำเป็น maid
ไอ้นี่
ผมนี่พะโลงคอยแงะประตูให้เขา
ประตู คือ
คือเอา INDIGO มาทำอะไรเนี่ย
ใช
ใช่คือ่แบบเคยไปนั่งดูเขาจะมีแบบเวลาที่มีเพลงใหม่ออกเขาจะมีแบบ channel ตามแบบแอปต่างๆเขาก็จะ react ว่า เอ็ม วี นี้เป็นยังไง <laughs> ผมก็ไปนั่งดูเขาก็นั่งดูจนจบ
อืม
เอ็ม วี แล้วพวกผมก็โผล่มาก็ใคร
ใครวะ
อะมาทำไมอะ
เจ้าของเพลงเฮ้ย
เจ้าของเพลง
เจ้าของเพลงเฮ้ย
อ้าวเออ INDIGO เองครับ
ดีนะเขายังไปเปิดดูนะบอกอ๋อ
เออ
อ๋อ
อ๋อวง INDIGO อ๋อวง
วงเ
INDIGO โอเคโอเค
เออแต่เอาจริงๆนะถ้าสมมติว่าใครที่แบบติดตาม INDIGO แบบที่ฟังเพลง
โคตรรวม
ครับผม
แล้วไม่ได้มานั่งดูแบบ
ใช่ใช่
live session หรือไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตหรืออะไร
อ่าอ่า
ใช่
เงี้ยเขาก็จะไม่ได้เข้าใจว่าหน้าตาของ INDIGO เป็นยัง
เป็นยังไง
ใช่เป็นยัง
ไง
ใช่
ไงเป็น
ถ้าคนที่ไม่ได้
ใช่
ยังไง
ติดตามแบบพี่บูพี่โดนัทพี่ขวัญอย่างเงี้ยเขาก็จะงงๆว่าแล้วใน
ใช่
เอ็ม วี INDIGO เอ็ม วี เนี้ยสามคนที่เดินมาตอนท้ายอ่ะ
ใช่ ใช่
คือใครในเรื่องได้เหมือนกันนะ
ใช่
เป็นเมดไปแล้วเป็นเมด
ใช่
เออเพราะเจมมั่นใจว่าจะมีแฟนเพลงบางคนที่ฟังเพลงจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ได้มาดูหน้าตาเราอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่ะซึ่งเขาก็ไม่ผิดแต่ทำความเข้าใจตรงกันว่านั่นคือ
ไม่ผิดไม่ผิด
INDIGO
ใช่
ใช่ใช่
ไม่ใช่เจ้าที่แต่อย่างใด
ไม่ใช่แต่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ในความหมายของ เอ็ม วี อ่ะต้องบอกก่อนว่าพวกเราสามคนเหมือนเป็นทูตความทรงจำอย่างโดเดินมาเพื่อเก็บความทรงจำของคนเก่าหรือขวัญเดินมาเพื่อเก็บเคลียร์สิ่งของแล้ว
เออ อ่า ค่ะ อืม
อืม
ก็จะขาดไม่ได้เลยก็คือมีบลูเป็นคนเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ
ปิดประตู
ประตูเปิดปิดประตู
อืม
ใช่
ความทรงจำ
ใช
อ่
แล้วก็เดิน
่
า
ผ่านแล้วก็เก็บของทั้งหมดออกไป
นี่ไง
จริงๆจริงๆว่าผมเป็นทูตครับผม
เป็นทูต
เออเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่า
เออ
นั่นแหละอย่างที่บอก
ใช่ไม่ไม่ได้เป็นคนรับใช้ไม่ได้เป็นคนสร้าง
ใช่ ไม่ได้
เออ
สวนไม่ได้เป็น
ใช่
อ่ะ
ภารโรงไม่ใช่ค่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่
ไม่
ไม่มี
ไม่ครับ
ค่ะ
มีหน้าที่เป็นทุกความทรงจำ
ใช่
ครับ
นี่ไงถ้าได้ฟังสัมภาษณ์เขาก็จะรู้ที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ
ใช่
ของการที่แบบว่าเฮ้ยจำเป็นต้องมีเราสามคนในนั้น
ใช่จำเป็น
ใช่
เอออ่ะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการถ่ายทำบ้างดีกว่าเพราะอย่างที่บอกว่า เอ็ม วี เนี่ยได้ที่สามมาเล่นนั่นนู่นนี่แต่ว่าพวกเราไปตั้งแต่ตีห้าเลย
ใช่ฮะ
ใช่
เพื่อเราเดินเข้าซีสุดท้ายสามซีนั้น happy ไหมในการถ่ายทำการทำงานเพลงนี้
ดีครับ
ดีดีดี
ดีเลยครับแล้วก็สนุกสนานเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วกับทีมงานของพี่จักร
ดีครับสนุกสนุก
ค่ะ
อยู่แล้วครับแล้วก็เราเข้าขาได้ดีอยู่แล้วนะครับเขาจะให้เล่นอะไรก็ทำได้หมดอ่ะ
ค่ะ
เขาอยากให้เราทำนู่นทำนี่ก็ก็ตามใจเขา
เขาเขาค่อนข้างจะโรคจิต
เออ
ใช่เขาก็จะแบบอ่ะทุกอย่างมันก็ happy
อ่า
งานเสร็จลงด้วยแบบด้วยความรวดเร็วอ่า
ก็คือประมาณสิบกว่า take
ราบรื่น ใช่สิบกว่า take
น่า
ใช่ใช่
สิบกว่า take
ประมาณนั้น
ก็ก็ก็น่าจะใช้เวลาทั้งคิว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
แต่
ใช่ครับ
ครับประมาณนั้นเลยฮะ
คือเหมือนแบบเอา take ที่ดีที่สุดคือไม่ใช่ว่าถ่ายแล้วแบบมันมันไม่ได้ครับคือมัน
มันไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันได้ทุก
อืม
take แต่ว่าเขาจะเลือกเอา take ที่ดีที่สุดเขาก็
อ่าเข้าใจ
ใช่
เลยแบบถ่ายหลายรอบ
คือคือพอมันเป็น long take อะคุณผู้ชมมันจะถ่ายแบบที่กล้องอะมันจะไม่มีการ cut เลย
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีตำแหน่งบางบางจุดที่แบบดีมาตลอดแล้วมาโอ้ยเสียดาย
นิดนึง
อ่าอ่า
ช่วงท้ายนิดเดียว
ใช่ใช่
ใช่
หรือ
ใช่
ใช่
ไม่ก็จังหวะจานแบบไปไม่
ไม่
อ่
สุดอะไรเงี้ยมัน
ถึงใช่ใช่ใช่
าอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
มันมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันจะต้องถ่ายทั้ง
เดินเร็วบ้างเดินช้าบ้าง
อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายทั้งหมดใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าทุก
ใช่ครับ
take มันก็จะมีส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่มันอาจจะไม่ถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใช่
นี่คือเสน่ห์ของว่า long take
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นก็สามารถไปดูใน เอ็ม วี ของ INDIGO ได้ล่าสุดเห็นบอกว่ามีไปแจมกับ Yesterday ด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรยังไงซีโปรเจกต์นี้
ก็ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์เนาะเราไม่เคยได้เออเป็นไม่ได้สวิตช์เพลงกันครับก็
สวิช
อ่า
พอดี Yesterday เขาเขาได้เขาก็มีเพลงใหม่เหมือนกันเราก็มีเพลงใหม่เหมือนกัน
ค่ะ ออกมาใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเราก็เลยอ่ะลองมา cross กันเลยอะไร
ใช่
อ๋อก็คือหมายความว่าเราก็ไปร้องเพลงให้กับ
เงี้ยครับ เขาใช่แล้วเดี๋ยวเขาก็มาร้องเพลง
เขา
เล่นให้กับเรา
ของเราใช
อ๋อแสดงว่าของเรายังไม่ปล่อยออกมา
่ ยังยังเร็วๆ
ยังยังยัง
อ่า
นี้เร็วๆนี้รอเลย
ให้เขาปล่อยก่อน่
วันที อ่าบอกเลยก็ได้ครับวันที่สิบแปด
สิบแปด
สิบแปด
นี้ครับ
พรุ่งนี้
วันที่สิบแปดนี้เอ้ย
ปะ ใช่ปะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้สิบแปดแล้ว
พรุ่งนี้สิบแปดแล้ว
ใช่
เฮ้ยสิบเจ็ด
วันนี้
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
เอาวันที่สิบหกมาลืนมาลืนมาลืนเออ
พรุ่งนี้ของพรุ่งนี้
อ่
เออเออเออ
พ
า
เออ
รุ่งนี้ของพรุ่งนี้
วันที่สิบแปดเอางี้ดีกว่า
วันที่สิบแปด
ใช่
ได้ดูแน่นอนเพราะตอนนี้ก็คือที่ไป
สิบแปด แน่นอน
collab กันมาคือเป็นเพลงของทาง Yesterday
ยัง
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้คือปล่อยมาแล้ว
ปล่อยมาแล้วครับ
ปล่อยเรียบร้อยครับ
ชื่อเพลงว่า
ฝากให้เขารักครับ
นี่แต่ของเราใครเจ็บกว่ากัน
ใช
ใช่
วันที่สิบแปดนี้ได้ดูแน่นอน
่ แน่นอนฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทั้งทั้งสามคนไปครบเนาะ
โอ้ครบครับ
ครบครับครบครับครบครับ
อ่าครบวงครบวงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะทางช่องทางไหนคะ
ก็ช่องทางของค่ายเราครับ MOVERECORDS ครับ
ใช่ครับ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากดู live session ที่มันมีความแบบมีความแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นมาก่อน
อืม
ก็สามารถไปรอดูกันได้วันที่สิบแปดนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่ะฝากนิดนึงดีกว่าสำหรับ เอ็ม วี เพลงฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงเชิญเลยครับ
ครับผมก็สำหรับเพลงก็สามารถฟังได้ทุกๆสตรีมมิ่งทุกๆช่องทางเลยนะครับหรือขอกันเข้ามา ได้ที่ Mellow นะครับ
ครับผม
MellowPOP ขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับให้มันติดชาร์ตกันไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ส่วน เอ็ม วี ดูได้ที่channel ของค่ายเรานะครับ แอปแดงนะครับ MOVERECORDS นะครับผม
ชอบมากคำว่าแอปแดง
ครับผม
เพราะอะไรรู้ปะ
อ่า
เพราะฉันชอบมากที่เธอหลบแบบ TikTok ให้ฉันได้ด้วยอ่ะคือรู้ว่ามันมีการไลฟ์ TikTok ก็เลยบอกว่าแอปแดง
ใช
ครับผ่ม
เขารู้เขาเขาใช่คนนี้เขา
นะ เออ
สายโซเชียลอยู่แล้ว
สายโซเชียล
โซเชียลครับผม
ครับ
อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนจะลาจากกันไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายเพราะๆนะฮะด้วยเพลงนี้เลยสดๆนะฮะใครเจ็บกว่ากันจาก
มองฟ้า โอเคโอเค
INDIGO ค่ะ
อยากจะรู้จริงๆคนถูกบอกเลิกต้องเจ็บกว่าใช่ไหม คนบอกเลิกทำไมต้องโดนตัดสินว่าเขาไม่เสียใจ อยากจะรู้ใครลองมาเป็นอย่างฉันจะทำเช่นไร ที่ยื้อจะทิ้งก็ไม่ได้ แบบนี้เธอว่าใครเจ็บกว่ากัน
เย้